บทที่สิบครับมาถึงอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ของหลายๆคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเสี่ยงหวยลุ้นหุ้นนะครับคริปตงคริปโตนะครับ Forex สาม ดี ไม่รู้ใครเล่นอยู่หรือเปล่านะไม่เอานะครับ อ่าดวงอาภัพโชคลาภและการเสี่ยงนะครับโอ้โหเงินเดือนยิ่งน้อยถูกหวยก็ไม่ถูกนะครับมันจะแก้เคล็ดในการที่จะอยากจะพอมีโชคกับเขาบ้างอยากจะถูกหวยสักสิบบาทสองตัวบ้างยังไงดีนะนี่ก็ลองมาดูครับว่าดวงของคนที่อาภัพโชคอ่าไม่มีโชคในด้านการเสี่ยงแต่ถ้าลองแก้เคล็ดนะครับตามแนวทางของดวงดาวพอจะเสี่ยงได้ไหมเผื่อมีลูกค้าถามเราเนาะอาจารย์ขาหนูอยากถูกหวยหนูอยากจะจะถูกหวยหนูต้องแก้เคล็ดยังไงขอให้หนูถูกสักนิดนึงก็ได้อะถ้าหากเราจะลองมาดูมันมีวิธีการดูนะครับในดวงสามารถที่จะบอกได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเรื่องของโชคลาภและการเสี่ยงนะครับเราจะต้องมาวิเคราะห์อยู่ที่สามจุดนั่นก็คือดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะ ดาวราหูสามส่วนนี้นะครับหากทั้งสามส่วนดีทั้งหมดก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคได้ แต่ถ้าโชคสามส่วนสองส่วนดีส่วนหนึ่งไม่ดีส่วนหนึ่งดีอีกสองส่วนไม่ดีหรือไม่ดีสามส่วนอันนี้มันก็จะมีจุดที่จะมามาเวทในเรื่องน้ำหนักนะครับว่าควรจะเล่นหรือไม่นะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันในแต่ละตัวอย่างนะครับเราลองมาดูในแต่ละตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับดวงอาภัพโชคแบบสุดขีดโอ้เสียทั้งสามส่วนเลยนะครับลองดูนะลัคนาราศีธนูนะเกิดวันจันทร์ดูซิดูดาวราหูก่อนโอ้ยราหูเป็นอุดนะครับราหูแรกไปอยู่ในเรือนวินาศซะงั้นนะครับถือว่าเสียนะครับราหูถือว่าเสียให้ไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แม้จะเป็นอุดนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับคือพระอังคารดาวพระอังคารคือดาวที่ได้ตำแหน่งนิดนะครับอยู่ในภพมรณะอีกต่างหากเป็นพินทุบาทซะด้วยโอ้โหแย่เหลือเกินนะครับ ส่วนดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะไม่ได้ลอยในภพอริมรณะวินาศครับแต่ไปลอยอยู่ในเรือน ปุตตะนะครับซึ่งปุตตะมันได้ตำแหน่งที่เป็นประนะครับประและอยู่ในปุตตะอันนี้อาจจะได้แค่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับดวงนี้ถือว่าเสียทั้งสามส่วนนะครับซื้อหวยไม่น่าจะถูกนะไม่น่าจะถูกอยู่บ่อยๆถ้าถูกบ่อยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับอันนี้อาจจะอ่าเป็นอ่าเจ้ามือที่เขียนดวงผิดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ถ้าทรงนี้นะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะดาวราหูและดาว ดาวลาภะนะครับโดยเฉพาะลาภะอาจจะมีดีขึ้นมาหน่อยเพราะอยู่ในเรือนปุตตะเรือนแห่งการเสี่ยงโชคแต่มันได้ตำแหน่งที่เป็นประอาจจะขาดกำลังและจริงๆเนี่ยมีดาวกาลีอยู่ในเรือนดาวดาวศุกร์ด้วยมันแฝงเรือนเกษตรถึงลาภะด้วยครูว่าอาจจะลำบากในเรื่องการเสี่ยงนะครับนะนี่คือดวงของคนที่ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นนักในเรื่องของการมีโชคลาภนะครับทีนี้มาดูในดวงอีกคนหนึ่งนะครับดวงอาภัพโชคพอประมาณพอประมาณยังไงวะเนี่ยครู นะครับทำสไลด์มาเนี่ยอ่าลัคนาราศีมีนอ่ามาดูดาวเจ้าเรือนปุตตะก่อนอ่าปุตตะคือดาวจันทร์อยู่วินาศ อ่าเอาอะไรก่อนก็ได้เนาะเอาลาภะเอาปุตตะหรือราหูขึ้นก่อนก็ได้เนาะปุตตะอยู่วินาศก็มีโชคแบบวินาศก็ได้นี่ถูกไหม แต่อย่าไปทำเลยครับแหมปุตตะอริมรณะวินาศมันยังจะทำให้มีโชคอยู่เรื่อยๆนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะปุตตะวินาศยังไงก็ไม่มีโชคนะครับส่วนราหูอ่าราหูอยู่ในเรือนราศีปุตตะโอ้ราหูอยู่ปุตตะครับ ราหูอยู่ปุตตะแปดสองสลับบ้านกันด้วยโอ้นี่ให้ไปอ่าหนึ่งร้อยคะแนนเลยแล้วกันนะครับแม้ไม่ได้มาตรฐานที่ดีเด่นแต่อนุเกษตรก็เป็นมาตรฐานหนึ่งที่ครูขออนุญาตให้คะแนนเขาร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนดาวราพะคือดาวเสาร์นี่ครับดาวราพะคือดาวเสาร์ลาภะพระเสาร์อยู่ในภพอริ นะครับโอ้ สามร้อยคะแนนจากดวงนี้ได้ไปกี่คะแนนครับหนึ่งร้อยคะแนนก็พอมีโชคบ้าง นะครับมีบ้างแต่อย่าซื้อเยอะนะเดี๋ยวมันจะถูกกินนะครับอ่าบอกเขาอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็พอมีโชคพอประมาณนะครับอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดความสนุกสมดุลในเรื่องของการเสี่ยงสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมีมุมของความเป็นพระราหูนะครับเป็นสีวันเกิดนะอยู่ในเรือนปุตตะลองถามหวยกับปุตตะคนอายุน้อยกว่าต้องถามแบบวินาศนะเพราะปุตตะวินาศอย่าไปให้เขาบอกใครนะว่ามีคนมาถามหวยกับเขาอันนี้ก็ลองไปถามดูนะลองดูถ้าใครมีดวงประเภทนี้นะฮะ ทีนี้นะครับมาดูวิธีการแก้เคล็ดนะครับหรือเสริมดวงง่ายๆ การแก้เคล็ดหรือเสริมดวงเพื่อให้เกิดโชคลาภทางด้านการเสี่ยง นะครับฟังดีๆนะครับเราจะต้องทำบุญตามกำลังวัน เพื่อส่งให้ดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นสีมนตรีของดาวที่เราแก้เอ๊ะยังไงเมื่อกี้ครูโอบอกเอาราหูมาด้วยเอาปุตตะมาด้วยเอาลาภะมาด้วยแต่ทำไมในไฉนเลยเวลาที่เราทำบุญเราถึงไปกระตุ้นลาภะอย่างเดียวจริงๆเนี่ย ครูอยากจะฝากให้ทุกท่านทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับราหูมันเป็นการเสี่ยงโชคก็จริงนะครับปุตตะแปลว่าการเสี่ยงโชคคล้ายๆราหูแต่ลาภผลมันคือตัวใหญ่ที่ทำให้เราเกิดลาภเพราะฉะนั้นเวลาเราแก้ดาวมันแก้ได้แค่ดวงเดียวถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นให้เราเลือกวิธีการแก้โดยการแก้ ไปทำบุญตามกำลังดาวที่ทำให้ดาวลาภะเป็นสีมนตรี เดชไม่เอาครับเดชไม่เหมือนดาวเรื่องงานนะครับเพราะความก้าวหน้าไม่ไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นลาภผลมันต้องเป็นสีกับมนตรีเท่านั้น เช่นทำบุญให้กับดาวใดลองมาดูสิครับดาวเจ้าเรือนลาภะดวงนี้นะครับดวงที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ลาภะคือดาวศุกร์ครับ ลาภะคือดาวศุกร์ดาวอะไรที่ทำให้ดาวศุกร์เป็นสีบ้าง ดาวเสาร์ทำบุญกี่บาทครับ ทำบุญสิบบาทตามกำลังวันนะครับถวายพระนาคปกนะครับพระวันเสาร์นะครับใส่ชุดสังฆทานด้วยนะครับหรืออะไรครับใส่บาตรพระกี่รูปครับ พระสิบรูปตามกำลังดาวเสาร์เพื่อแก้ให้ดาวพระศุกร์เป็น สีของดาวที่เราจะแก้นั่นเองง่ายไหมง่ายๆหรือแก้ในการที่จะทำบุญให้พระวันจันทร์จันทร์ก็ทำบุญง่ายๆตามอะไรครับทำบุญสิบห้าบาทตามกำลังวันจันทร์ใส่บาตรพระสิบห้ารูปอ่านำพระวันจันทร์เขียนช้าๆก็ได้กูโอมัน อ่า <laughs> บอกตัวเองนำพระวันจันทร์ใส่ชุดสังฆทานนะครับใส่ชุดสังฆทานไว้ด้วยเนาะเวลาที่เราไปทำหรืออ่าทำบุญ ปล่อยปลาสิบห้าตัว เวลาทำเสร็จก็ลองเอาน้ำนะครับไปกรวดน้ำลงด้วยละกันนะครับขออุทิศให้กับ อ่าเจ้าของโชคลาภของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภขึ้นมาด้วยละกันอยากจะถูกหวยซะเหลือเกินอ่ะก็ลองอธิษฐานตั้งจิตดูนี่คือวิธีการแก้เคล็ดนี่คือวิธีการเสริมดวงโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเยอะ นะครับเราแก้โดยหลักของดาวเราแก้โดยหลักของตัวตนของวิถีชีวิตที่มันเป็นตัวที่ทำให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในเรื่องเหล่านี้นะครับเราสามารถที่จะใช้แนวทางนี้ในการแก้ได้ทุกเรื่องด้วยซ้ำนะครับจำไว้เสมอนะครับฟังให้ดีคือหลักเกณฑ์นี้มันสามารถที่จะแก้ได้ทุกเรื่องสิบสองเรื่องที่ครูนำมาเป็นอ่าเป็นตัวที่จะมามาบอกแนวทางเนี่ยมันสามารถที่เอาไปใช้ดัดแปลงเป็นแนวทางอื่นได้ด้วยก็ลองไปดูนะครับนะครับลองดูนะครับนี่คือส่วนที่ เป็นเรื่องของการเสริมเรื่องโชคลาภเอาอีกสักดวงหนึ่งละกันลาภะเป็นดาวเสาร์ลาภะมันไปอยู่ในภพอริเพราะฉะนั้นถ้าทำบุญให้พระวันเสาร์ก็คือวันจันทร์อ่าวันจันทร์สิบบาทใส่บาตรพระสิบลูกถวายพระเท่าไหร่ครับโทษทีครับสิบห้าครับตามกำลังวันจันทร์แต่เอ๊ะ จันทร์มันอยู่วินาศมันได้ไหมเนี่ยอันนี้แหละครับคือตัวที่เป็นเครื่องคำถามอย่างที่บอกครับดวงนี้นะครับพระจันทร์ไม่ได้เป็นดาวเจ้าเรือนอริมรณะวินาศอาจันทร์ไม่ได้อยู่ในภพอริมรณะวินาศแต่จันทร์เป็นเจ้าเรือนมรณะแต่มันก็สามารถที่จะแก้ได้ถูกไหมตามที่ครูบอกเราไม่เอาดาวที่ไปลอยอยู่ในภพอริมรณะวินาศส่วนดาวเสาร์เป็นดาวพินทุบาทแต่พินทุบาทตามหลักของอาจารย์ลุนลำเพ็ญท่านก็ไม่ได้บอกไว้ว่าห้าม นะครับขออย่าให้เป็นกาลีขออย่าให้อยู่อริมรณะวินาศเป็นพอเพราะฉะนั้นเสาร์กับจันทร์ในดวงนี้แก้ได้แต่ดวงนี้จันทร์แก้ได้ไหมลองลองใส่เครื่องหมายคำถามไว้ก่อนเนาะลองไปดูดาวอื่นละกันครับดาวอื่นที่ทำให้ดาวดาวเสาร์เป็น อ่าเป็นมนตรีคือดาวอะไรครับ ดาวราหูทำบุญสิบสองบาทโอ้เปลี่ยนดีกว่าครับ ไม่เอาวันจันทร์และจันทร์มันอยู่วินาศเอาราหูดีกว่าราหูเป็นสีวันเกิดด้วยและราหูเป็นดาวที่ได้ตำแหน่งอนุเกษตรสลับเรือนแม้จะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแต่ก็ไม่ได้อยู่ในภพอริมรณวินาศดังนั้นราหูได้อ่าทำบุญสิบสองบาทตามกำลังพระราหูใส่บาตร พระสิบสองรูปนะครับถวายนะครับพระราหูใส่ชุดอะไรครับ ชุดสังฆทานหรือ ปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยอะไรก็แล้วแต่สิบสองตัวตามกำลังของพระราหูแล้วตั้งจิตอธิษฐานถึงดาวลาภผลขอให้ดาวลาภผลมารับผลบุญของข้าพเจ้าด้วยขอให้ข้าพเจ้าได้รับโชคลาภในเรื่องการเสี่ยงอันนี้ก็ว่ากันไป นะครับลองไปทำดูนะครับลองไปแก้ในดวงของตัวเองหรือดวงของคนอื่นที่เขามาขอดูดวงกับเรานะครับลองไปดูเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมือนจะเล็กแต่ครูว่าไม่เล็กนะครูว่าทุกคนต้องตอบคำถามนะครับอยู่เรื่อยๆด้วยซ้ำนะครับลองไปดูนะครับลองไปแก้ไขดู